สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูฝาตัวนี้นะครับ ลูกค้าส่งมาให้ทำนะครับ จากจังหวัด อะไรวะ กำแพงเพชรนะครับ จากกำแพงเพชรนะครับ ซึ่งตอนนี้ส่งมาให้ผม เปลี่ยนหลอด ปาดบ่าแล้วก็วาล์วแท้1คู่นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ตัวนี้เป็นฝาของ Honda Click 125 นะครับ Click 125 PCX 125 ก็ ใช้ด้วยกัน นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ตอนนี้ น่าจะหลอดมันหลวม อย่างนี้ลองใส่วาล์วใหม่ดู เสียก็หลวม หลวมเยอะด้วย ID ก็ ID ไม่ลง <coughs> ID ไม่ลง ทำไมถึงไม่ลง อุ้ยติดด้วยซ้ำ ทำไมถึงไม่ลง อันนี้ผมสงสัยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนรายละเอียดในตัวฝา นะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ดูด้วยสายตาเผินๆ เห็นแล้วนะครับ เห็นแล้ว ตัวหลอดลูกค้าตีมา หลอดได้ดี ลูกค้าตีมาเอง ผมจะถอดกล้องอ่ะ ลูกค้าตีมาแล้วนะครับนี่ เปลี่ยนหลอดมาใหม่ดู ตีมาแล้วหลอดแตกนะครับนี่ บนหลอดแตกเห็นไหม นี่เขาทำมานะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ หัวบี้เลย ดูหลอดตัวนี้ หลอดไอเสียยังเดิมๆอยู่ นะครับ <coughs> โอเค ไม่เป็นไร <coughs> คนเราก็อยากรู้อยากลองนะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ใหม่นะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำเลยนะครับ เผื่อลูกค้าอยากดูว่าผมทำแบบไหนยังไงบ้าง แล้วงานผมเป็นยังไงบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะตีหลอดออกก่อนนะครับ ตีหลอดออกก่อน เราจะตีหลอดออกก่อนนะครับ ก็ใส่ดอกตีหลอด
I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye.
ไป คันคอมากเลยช่วงนี้นะครับ ตั้งกล้องสูงขึ้นนิดนึง จะได้เห็นกันทั่วๆ ก็ใส่ดอกตีหลอดเข้าไป ดูด้วยนะครับว่า ดอกตีผมมันจะหลวมหน่อย ไม่หน่อยหน่อยหลวมเยอะเลย ตีออกมาแล้วเดี๋ยวให้ดู นี่แหวนรอง ถ้าปกตินะผมจะไม่ให้ใส่มานะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหลังวาล์วเนี่ยมัน ชนหรือเปล่านะครับ แต่เดี๋ยวผมกดไปให้ด้วย ตีออกทั้งไอดีเสียเลย นี่ หลอดไอเสีย ไอดีเสียความยาวเท่ากัน พอเราตีออกแล้วทีนี้เราจะเปลี่ยนหลอดเราก็ต้องวัดขนาดหลอดดู ว่ามันหนากี่มิล อันนี้เป็นหลอดเหมือนของ125นะครับ 10.1 นะครับ หลอดขนาด 10.1 10.1 นะครับ 10.1 นี่คือหลอดตัวใหม่ที่เราจะใส่ลงไป ความยาวก็เท่ากันนะครับ เท่ากัน นะครับ ถ้าเราใส่ 10.5 มันจะแน่น มันจะตีไม่ลง แล้วก็ตัวแหวนรองมันจะเข้าไม่ได้นะครับนี่ ตัวนี้เข้าพอดี 10.1 นะครับ นี่ โอเค ทีนี้เราก็จะใส่หลอดนะครับ ใส่หลอดเข้าไป ทาง ID เสีย ก็ใส่ชุดตีหลอดเข้า ปั๊บ ใส่น้ำมัน สวมเข้าไป ตีเข้าไปเราก็วัดด้วยสายตาก่อนนะครับ ว่ามันลงลึกระยะที่เราต้องการหรือยัง ตัวนี้หลัง จากฐานสปริงมาหาหลอดนะครับ ความสูงความยาวจะอยู่ที่ 10 มิลนะครับ 10 มิล ตอนนี้มัน10 มิลแล้วนะครับ10 นิดๆตัวนี้ผมไม่รู้ว่าลูกค้าใส่แคมแต่งแล้วมันนั่นหรือเปล่ามันชนหลอดหรือเปล่าในสาเหตุที่ลูกค้าจะตอกหลอดมันลงอย่างนี้นะครับเพราะปกติตีหลอดออกเราจะตีออกฝั่งเบ้าฝาอยู่แล้ว ในกรณีที่ผมไม่รู้นะครับ ผมจะตอกหลอดมันลงอีก ตอนนี้ได้8นะครับ 0.8 ตอนนี้หลังวาล์วจากฐานสปริงมา 0.8 แล้วก็ ใส่แหวนรองสปริงดู นะครับปั๊บ แหวนรองสปริงดูตัวเนี้ยถ้า 0.8 มันใส่ซีลกันวาล์วได้อยู่แล้วเดี๋ยวใส่ดู นี่นะครับใส่ได้แล้วนะครับ ผมจะกดลง2 มิลนะครับนี่ 0.8 นะครับเรากดลงไป 0.8 แล้ว <coughs> ตัวไอเสียก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ถ้าไม่ใช่รถซิ่งรถอะไรแบบ นั่นมากเราไม่ต้องไปตัดหลอดให้มันสั้น นะครับไม่ต้องไปตัดหลอดให้มันสั้น อีก3 มิล0.8 ได้แล้วนะครับโอเค กล้องชัดไหมครับเพราะว่า ขอเช็ดกล้องแป๊บหนึ่ง โอ้ย น่าจะเห็นชัดอยู่นะครับนี่ วัดดูฐานสปริงให้ชัวร์ๆนะครับ ปกติมันจะอยู่ที่10นะครับ อันนี้อยู่ที่ 8.5 8.5 ทั้งคู่ 8.5 ถึง 9 นะครับ 8.5 ได้ 9 ได้นะครับ ก็แล้วแต่ความถนัดสะดวกของใครมันนะครับว่า ต้องการแบบไหนนะครับ ต้องการใช้กี่มิล บางทีกดลงเยอะก็ไม่ได้นะครับถ้าเรายังใส่แหวนรองอยู่อันนี้คือได้แล้วนะครับนี่ เราคือเปลี่ยนหลอดเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ reamer หลอดนะครับ reamer หลอด <coughs> ชุดที่หลอดวาล์วผมก็มีทำขายนะครับทำขายเหมือนกันผมมีขายแต่ว่า อันนี้คือลูกค้าสั่งมาแล้วก็ ใช้ไม่ได้มันก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าผมจะเป็นทองเหลืองตอนนี้คือลูกค้าซื้อมา ตอนนี้ไม่ให้ผมทำใหม่ นี่ เห็นไหม ดอกตอนงานมือนะครับผม ตัวนี้นะครับนี่มันเป็นเหมือนมีเนียมนะครับแล้วมันบี้มันบี้ นี่ เอามาให้ผมกลึงใส่ทองเหลืองแบบนี้ให้นะครับตัวนี้คือเสร็จแล้วทำเสร็จแล้วนี่ ทำเป็นทองเหลืองใส่ตัวนี้ก็จะเหมือนกันเดี๋ยวจัดการให้นะครับผม เมื่อกี้แบตกล้องผมหมด มาต่อกันเลยนะครับ หลังจากที่เราตีหลอดไปเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือเราจะมา reamer หลอดนะครับ reamer หลอด ก็ไล่ดอก reamer ตั้งแต่ 4.96 ขึ้นไปนะครับ ใครมีดอก reamer เก่าก็ใช้นำไปก่อนได้นะครับเพราะว่า reamer เก่าจะไม่ค่อยคมเหมือน reamer ใหม่นะครับ ขออนุญาตใช้เท้านะครับ นี่แล้วก็แทงลงไปตรงๆเหมือนเดิมเลยนะครับ reamer หลอดทีไรเนี่ยผมเสียวทุกทีเสียวหัก <laughs> ว่าดอก reamer มันค่อนข้างราคาเอาเรื่องนะครับเอาเรื่อง นะ เอาเรื่องใครคิดจะทำฝาเองก็ต้องมีดอก reamer สำรองนะครับ ผมมีดอก reamer สำรองในอย่างละ2ชุด3ชุดนะครับ มันก็ไม่ใช่สำรองหรอกเป็นดอกใหม่นะครับมันเป็นดอกใหม่ ก็ใส่วาล์วดูว่ามันลงได้ไหมอ่ะ 4.96 เมื่อกี้มันลงได้อยู่นะครับของไอเตียนะ มันลงได้อยู่นะครับแต่ว่ามันฟิตนี่ฟิตเกินไปนะครับโอกาสหลอดที่มันจะล็อก แล้วก็ ชนกับลูกสูบก็เยอะนะครับเราก็ต้องเพิ่มขนาดเข้าไป ที่ 4.96 ไปแล้วทีนี้เราจะไป 4.98 นะครับ ก็ใส่เข้าไป ใส่น้ำมันเครื่อง อย่าไปกดมันเยอะนะครับเวลา reamer อันนี้ 4.97 ในของใหม่นะครับของใหม่เลย เพราะว่าของเก่าตัวเดิมหัก นะครับจากที่ในคลิปรอบก่อนที่ผมทำ หลอดเยื้องให้ดูนะครับ ก็ reamer หลอดเยื้องไป ก็น่าจะเห็นกันอยู่นะที่มันหักนะครับ ก็ตามนั้นเลยนะครับ ก็หักเป็นที่เรียบร้อยเลย นั่นนะครับผมถึงแจ้งว่าให้มีดอกใหม่ไว้4.97 ลงได้นิดนึงนะครับของ ตัว วาล์ว ID นะครับไอเสีย 4.97 พอดี นี่จะฝืดๆหน่อยเพราะมันมีเศษฝุ่นเดี๋ยว เราไปล้างออกก็จะลื่นกว่านี้นะครับ อย่าไป reamer มันจนฝืดมากเกินไปนะครับเพราะว่า โอกาสที่มันจะล็อกแล้วก็เนื้อหลอดกับเนื้อบ่ามันจะ เสียดสีกันเยอะแล้วก็กินกันนะครับ ต่อไปก็ 4.98 นะครับ ของ ID นะครับ 4.98 นี่ก็ของใหม่นะครับ นิ่งไม่นิ่งดีไม่ดีอยู่ที่มือเรานะครับถ้าเราใช้สว่านมือนะ 4.98 ก็ลงได้นะครับแต่ว่ามันฟิตอยู่นะครับ ฟิตอยู่ผมก็ยังไม่เอาผมจะเอาให้มัน พอดีนะครับลื่น ไม่หลวมไม่โยกนะครับลื่นไม่โยก แต่ก็ต้องกลมด้วยนะครับหลอด ไม่ใช่ว่าจะ reamer บน ไม่กลมล่างกลมบนกลมกลางไม่กลมนะครับ ก็ต้องเท่ากันทั้งเสมอทั้งหัวและท้ายนะครับผมนี่ก็ลงเป็น 4.99 ลงไป4.99 ได้แล้วนะครับผม นี่คือเสร็จแล้ว โอเค นี่ครับ reamer หลอดก็ไม่มีอะไรยาก นะครับ เดี๋ยวมาดูงานอีกทีหนึ่ง เนี่ยมันก็จะตึงๆสู้มือหน่อยนะครับแต่ว่าพอไปล้างออกมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นี่ ดี เสีย ไอเสียยิ่งนี่อย่าเอาฟิตเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้เลยเดี๋ยวผมไปล้างแล้วมาให้ดูกัน เสร็จแล้วนะครับ นี่ reamer ออกมาก็จะหลอดกลมสวยงามนะครับ นี่ใส่หลอดเข้าไปก็จะลื่นๆดูลงได้ครึ่งนึงนี่วาล์วลอยๆแบบเนี้ย ยังไม่โยกเลยนะครับ นี่ ยิ่งลงต่ำยิ่งจะไม่โยกนะครับ นี่คือเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ที่มันฝืดๆขัดๆนี่ก็คือตรงบ่าล็อกตรงนี้นะครับ แต่ถ้ามันลงเกินบ่าไปแล้วมันก็ไม่มีขัดนะครับนี่ ลื่นๆนะครับนี่ ลื่นๆแต่ไม่หลวมนะครับไม่โยกนะ ตัวไอเสียก็เหมือนกันนะครับ นี่ สม่ำเสมอกันหมดเลยนะครับ ไม่โยก วาล์วลื่นๆนะครับ หลังวาล์วก็กลมกลิกนะครับนี่ เดี๋ยวดูใหม่ชัดๆนะครับ หลังวาล์วตัวนี้มันกลมหรือว่ามันเอียงเดี๋ยวเขานึ่งขอดูก่อน เนี่ยถ้าทำไปมันมีปัญหาตรงไหนเนี่ย ติชมผมมาได้นะครับแล้วก็ส่งมาแก้ได้ตลอดนะครับแต่ต่อมาผมจะพยายามเช็คงานให้ละเอียดทุกงานนะครับก่อนส่งกลับนะครับ เมื่อกี้ผมไล่เช็คดูเห็นตัวผิดพลาดแล้วนะครับเห็นตัวผิดพลาดแล้วนะครับ ที่ผมหยิบผิดมาก็คือในเรื่องของ ตัวนี้ หลังวาล์วไม่กลมนะครับเห็นไหม มันเอียง ก็จะเปลี่ยนตัวใหม่ตัวตีตัวนี้ออกเลย นะครับ นี่เดี๋ยวให้ดู ตัวนี้ไม่ใช่งานที่ตัวผมใช้ตลอดนะครับไม่ใช่ตัวหลอดที่ผมกลึงเอา นี่ หัวตัวนี้จะมนกว่าตัวนี้จะเป็นเรียบนี่ คือหลอดที่ผมใช้นะครับที่ผมกลึงเอาทุกอย่างนี่ จะแม่นกว่านะครับซึ่งตัวนี้ตัวที่ผมเคยสั่งมานะครับใช้ไม่ได้ทิ้งนะครับ ทิ้งเลยนะครับ มันน่าจะหลุดมา กับตัวเดิม ตัวที่ผมสั่งมาตั้งแต่แรกนะครับน่าจะรวมกันมา เดี๋ยวหลอดใหม่ใส่ ทิ้งเลยนะครับ ตอนผมยังไม่ทำหลอดเอาเนี่ยผมเคย ทำ พลาดเยอะอยู่นะครับ ก็ยังหาเจ้าที่ มั่นใจยังไม่ได้นะครับ เพราะผมก็ไม่ค่อยมีเวลาทำหลอดเองเหมือนกัน ผมต้องการค่าที่มันแม่นยำนะครับ กลม หลอดกลมสวยงามทุกอย่างแม่นเหมือนของเดิม standard นะครับ ผมต้องการแบบนั้นเลยนี่ก็เสร็จแล้ว นะครับ นี่ คือหลอดผมนะครับจะกลมสวย อะไรทิ้งเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปไล่เช็คดูว่ามันรวมกับหลอดผมเยอะไหม เพราะว่าบางทีมันก็รวม อยู่ด้วยกันเยอะนะครับก็ต้องไล่คัดทิ้งนะครับบางทีอาจจะ เผลอเอาใส่ด้วยกันไปแล้วก็ ส่งกลับให้ลูกค้าโดยที่ลืมเช็คนะครับเดี๋ยวมีปัญหาตามมาทีหลัง นะครับ ต้องตัดปัญหาตั้งแต่อยู่กับเราก่อนเลย เมื่อกี้มันจบที่ 4.97 ผมก็จะใช้จะ 4.97 เหมือนเดิม ตัววาล์วอะไรวะเมื่อกี้ ID 4.98 พูดผิด นี่ 4.97 ยังลงไม่ได้ เมื่อกี้มันจบที่ 4.98 อันนี้จะไปเร็วหน่อยนะครับเพราะว่า ทำให้ดูช้าๆแล้วนะครับเมื่อกี้ ก็จะไม่ทำให้ดูอีก 98 ยังไม่ลง 99 ก็ใช่ 99 ลืมเลย จบที่ 4.99 ลืม ก็ว่าอยู่ทำไม 98 ไม่ลง โอเค ได้แล้วเดี๋ยวให้ดูงานใหม่นะครับ เนี่ยมันแตกต่างเลยนะครับหลอดก็มีผลนะครับไม่ใช่ว่าหลอดใครก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวขอเช็ดเอาก่อน ไม่ใช่ว่าโอ้หลอดเจ้านี้ถูกหลอดเจ้านั้นถูก นะครับใช้ได้ หลอดตัวไหนก็เหมือนกันไม่เหมือนนะครับไม่เหมือน จริงผมบอกเลยว่ามันไม่เหมือน นี่ดู ID นะครับนี่หลอดผมไหม กลมกิ๊กนะครับกลมกิ๊กไม่เยื้อง นะครับนี่เท่ากันทุกตัว นี่ นี่แน่น นะครับนี่ แล้วเมื่อกี้ที่เปลี่ยนไปอยู่ไหนวะ นี่ ความแตกต่างมันเห็นได้ชัดเลยนะครับผม เดี๋ยวเทียบกับหลอด เดิมๆให้ดูก็ได้ หาหลอดเดิมแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมไปกึ่งไม้ดู มาแล้วนะครับนี่ ตัวนี้คือหลอดเดิมติดฝาหรือว่าหลอดที่แบบที่ผมใช้นะครับตัวนี้มันตัวนี้ไม่ใช่หลอดเดิมหลอดที่ผมใช้เนี่ยแต่ว่าผมกึ่งร่อง นี่ เห็นไหม ตัวนี้กลมแล้วขนาดเข้าเท่าทุกอย่างนะครับกลมสวยแต่ตัวนี้เห็นไหมดูเหมือนมันเยื้องมันเยื้องออกมานิดหนึ่งเห็นไหม นี่เยื้องไปฝั่งนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงเมจิกอยู่ไหนมันวะ นี่ สังเกตดู มันเยื้องไปฝั่งนี้นี่เห็นไหม เยื้องไปฝั่งนี้นิดหนึ่ง มันไม่กลมนะครับเห็นไหม รูมันกลมแต่ว่ามันเยื้องมันเยื้องนะครับ มันเยื้องนะครับมันไม่สวยงามแล้วเวลา เราใส่วาล์วเข้าไปเนี่ย ใส่วาล์วเข้าไปเนี่ย ใส่วาล์วเข้าไปมันก็จะเยื้องฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วทีเนี้ยเวลาการทำงานมันจะขึ้นลงเนี่ยมันก็จะเสียดสีกับหลอดวาล์วทำให้หลอดวาล์วเราฉีกขาดหรือแตกได้นะครับเนี่ยเลยบอกว่า ใช้ มันใช้ได้กับแบบ ยังไงล่ะแบบเนี้ยถ้าสำหรับผมอ่ะมันใช้ไม่ได้นะครับ คนอื่นใช้ได้ผมไม่รู้อ่ะแต่ว่าสำหรับผมมันใช้ไม่ได้นะครับก็คือมันใช้ไม่ได้ถ้าเป็นแบบเนี้ย คนอื่นจะบอกใช้ได้ใช้ได้ก็แล้วแต่ครับผมแต่สำหรับผมมันคือใช้ไม่ได้ครับ นี่คือเสร็จแล้วนะครับ ที่เหลือก็ต้องไปปาดบ่านะครับเพราะว่าหลอดเอียง ดูเศษอะไรเนี่ย คนแก่ขี่หรือเปล่าเนี่ย นี่ทีเดี๋ยวก็ต้องไปปาดบ่านะครับ ปาดงานมืองานเครื่องได้หมดนะครับแล้วแต่ความสะดวกใครมันนะครับถ้าชอบความเร็วก็ใช้เครื่อง ถ้าไม่ชอบเร็วก็ใช้มือครับแต่ว่านานหน่อยนะครับทีนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมไปปาดให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าแบตกล้องผมจะหมดแล้วคลิปนี้ก็พามาเปลี่ยนหลอดรถฝาเดิมๆกันบ้างแล้วก็ เปลี่ยนวาล์วใช้วาล์วแท้นะครับนี่ทำแบบนี้แหละไม่ความรู้เรื่องหลอดนี่แหละครับผมที่อยากทำก็คือในเรื่องของหลอดเนี่ยนี่ บางคนเป็นหลอดถูกตัวโอ้ยหลอดเจ้านี่ขายถูกว่ะตัวละไม่กี่บาทหลักสิบ เงี้ยแต่ว่าผมก็ขายหลักสิบนั่นแหละแต่ว่า บางเจ้านะครับบางเจ้าเช่นหลอด บางเจ้าลูกค้าถือมาหาผมนี่ ให้ดูเลยนี่สดๆเลย สดๆเลย ฝาตัวนี้แหละที่ผมทำของ Mio Fino ไป นี่สังเกตดูของ Mio Fino จะมีปีกนะครับนี่คือใช้ไม่ได้นะครับนี่คือหลอดที่ลูกค้าถือมาเห็นไหม เนี่ยมันเยื้องอย่างเงี้ยเห็นไหมมันไม่กลมนะครับก็คือมันใช้ไม่ได้นะครับผมถามลูกค้าซื้อมาตัวเท่าไหร่40 บาท แล้วแต่เลยคุณมองว่าของถูกคุณต้องการใช้มันก็ใช้ได้แหละแต่มันใช้ไม่ดี แต่ถ้าคนอื่นมองมันก็จะใช้ไม่ดีแต่ว่าถ้าถามว่าเอาให้มันใช้เนี่ยมันใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับแต่สำหรับผมผมมองว่าใช้ไม่ได้ แค่นั้นนะครับเนี่ย นี่ก็เสร็จแล้ว ต่อไปก็ต้องไปปาด เนี่ยทำที่ผมใช้งานยาวๆทนๆนะครับ แต่ ที่ผมก็ว่าผมทำไม่แพงนะครับไม่ถูกไม่แพงก็ราคาย่อมเยานะครับเพราะว่าผมเคยไปทำที่ตอนแรกที่ผมยังไม่เคยทำเนี่ยผมไปทำกับร้านอื่นเนี่ยเขายังทำแพงกว่าที่ผมทำส่งลูกค้าเลยนะครับ ถ้าผมทำราคานี้ลูกค้าอยู่ได้ผมอยู่ได้โอเคกันดีลกันแต่ถ้าบางอย่างของขึ้นมาผมก็แจ้งลูกค้าตรงว่าตัวนี้ของขึ้นนะครับ บางทีเนี่ยโอ้โห reamer ดอกหนึ่ง ทำฝายลูกค้าตัวหนึ่งเนี่ยสมมติ ซื้อ reamer มาใหม่เลยอยากทำเองมาปุ๊บแทงลงไปหักเรียบร้อยครับคุณเสียเงินครึ่งพันไปแล้ว reamer อย่างต่ำๆก็มี400-500 500-600อ่ะ400ผมไม่เจอหรอกผมยังไม่ได้ซื้อดอกราคา400สักดอกเลย ของผมใช้600กว่าบาทนะครับดอก reamer นะ ไม่โยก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 ใช้ได้โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าไปดูกันปาดบากกันนะครับ สำหรับการงานเครื่องก็ไม่ต้องบดนะครับโอเคไป let's go.